ซ้ายโอ้โหตรงนี้แม่กาจะแปติดไซด์แล้วหาเส้นมาให้ธีรทรเติมธีรทรหาจังหวะลองเปิดอ้อมมาเกี่ยวตรงนี้ของชนาธิปโอ้โหไม่ได้ได้ครับฉีกมาไหลย้อนแปตรงนี้โอ้โหของชนาธิปโดนไม่โบยแล้วครับสุภชัยรอจังหวะจี้หักคัดแบ็กมาชาร์จตรงนี้โอ้โหไม่แต่อีกทีก็ไม่ได้ครับ บอลทิ้งมาครับบอลแรกของทางสุพนัทจะไขว้สุพนัทไหลสุภชัยขอชั่วโอ้โหตรงนี้ก็ยังตรงตัวของทางฮัสซันซันนี่เอาละครับสปีดตรงนี้กินอีกแล้วครับของทางสุภโชคผ่านมาตรงนี้ปัดแล้วยิงไม่ได้ครับอีกทีหนึ่งโอ้โหเจอจิ้มครับขึ้นแล้วมาอีกครั้งเป็น2ไปลอยหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ครับให้มาชนาธิป หาจังหวะเปิดตรงนี้เลยพักได้ทีนึงสารัตขอเน้นกระโดดมาเอ้าไม่ได้จะแทรกตัวมาสุพนันคืนมาไหลย้อนสุภชัยยิงโอ้โห ชนาธิปเปิดเสาสองเลยแปะต้องได้ชนเสาโอ้โหไม่ได้ครับหนีหักเลือกจังหวะย้อนคัดแบ็กกลับมาแล้วได้แต่งแปะตรงนี้ยังติดครับขออีกทีนึงหวดขวายังติดอีก แล้วตัดมาสุพนัทโอ้โหก็ยังไม่ได้อีกครับพนัทไหลต่อถึงแล้วแต่งขอเจริญศักดิ์โอ้โหไม่ได้ครับ